ให้ปุ๋ยทุเรียนเกินจะเกิดอะไรขึ้น มาติดตามคลิปนี้กันดูครับ นะครับหลายคนนะครับปลูกทุเรียนนะครับ โดยเฉพาะมือใหม่นะครับ ก็มีความตั้งใจปลูกนะครับ แล้วก็ให้ปุ๋ยนะครับในปริมาณที่บางทีอาจจะหนักมือเกินไปนะครับ หรือว่าบางทีก็ให้ถี่เกินไปนะครับทำให้นะครับต้นทุเรียนนะครับได้รับผลกระทบนะครับ ผลลัพธ์นะครับที่เกิดจากการให้ปุ๋ยมากเกินไปนะครับ มาดูกันนะครับผมนี่ครับผม อันนี้คือ 2 ต้นนะครับที่ให้ปุ๋ยมากเกินไปนะครับ มาดูต้นแรกก่อนนะครับต้นนี้นะครับดูนะครับเริ่มจากลำต้นเลยนะครับ ขึ้นไปเรื่อยๆนะครับอาการก็คือปลายใบเขาจะไหม้นะครับปลายใบไหม้แบบนี้นะครับแบบต้นนี้เลยนะครับต้องอยากให้ดูนะครับปลายใบจะไหม้อย่างนี้ แล้วก็ค่อยๆลามนะครับลามไปทั้งใบนะครับลามไปเรื่อยๆนะครับจนสุดท้ายใบก็จะหลุดร่วงเหลือแค่กิ่ง <laughs> อย่างนี้นะครับผมอันนี้คือตายนะครับเพราะว่าไม่มีใบเนี่ยมันก็สังเคราะห์แสงไม่ได้นะครับมันก็เหมือนคนกินข้าวเข้าไปไม่ได้ มันก็ตายนะครับก็เหลือแต่แค่นี้ก็คือตาย ส่วนต้นนี้ครับลักษณะอาการเดียวกันนะครับก็คือเนี่ยครับใบก็คือหลุดร่วงนะครับอันนี้คือซากนะครับก็คือมันจะไหม้ที่ขอบใบก่อนนะครับแล้วก็ลามไปทั้งใบแล้วก็หลุดร่วงนะครับหลุดร่วงจนหมดนะครับแต่ต้นนี้โชคดีหน่อยนะครับโชคดีตรงที่ว่าเขาแตกใบใหม่ขึ้นมานะครับยังอาจจะไม่ตายนะครับเพราะว่าคือใบเก่าร่วงไปแล้วก็แล้วไปเนี่ยแต่ถ้าต้นไหนนะครับที่มีใบใหม่นะครับการแตกใบใหม่นี่สำคัญมากนะครับถ้าต้นไหนไม่แตกใบนะมันคือปลูกไปเรื่อยๆเนี่ยใบเก่าเนี่ยมันก็หมดอายุมันก็ร่วงลงไปใช่ไหมแต่ใบใหม่ไม่แตกเนี่ยสุดท้ายแล้วต้นมันก็จะตายนะครับเพราะฉะนั้นการแตกใบใหม่นี่สำคัญมากเห็นไหมต้นนี้แตกใบใหม่ขึ้นมาเห็นไหมครับเพราะฉะนั้นยังมีโอกาสรอดนะเนี่ยยังมีโอกาสรอดเหลืออยู่2ใบก็เถอะก็ยังมีโอกาสรอดนะถ้าเราเลี้ยงดีๆดูแลดีๆนะครับก็อาจจะมีสิทธิ์ไปต่อได้ แต่ก็ที่สำคัญที่สุดก็คือต้องระมัดระวังนะครับการให้ปุ๋ยนะครับอย่าให้จนมากเกินไปนะครับแบบนี้แบบ2ต้นนี้นะครับก็อาจจะทำให้นะครับต้นทุเรียนที่ปลูกไว้ไม่รอดก็ได้นะครับผมนะครับให้แต่เพียงพอดีพยายามให้เขาแตกใบใหม่ให้ได้มากที่สุด โดยที่เนี่ยครับถ้าปลูกทุเรียนแล้วไม่แตกใบอ่อนนะครับไม่แตกยอดนะครับแนะนำตรงนี้เลยซีวิต45นะครับตัวนี้ครับผมนะครับช่วยแตกยอดแตกใบอ่อนนะครับถ้าฉีดพ่นตั้งแต่เนิ่นๆนะครับถ้าเกิดมีปัญหาอะไรเนี่ยแล้วยังแตกยอดอยู่แบบเนี้ยก็ยังพอมีโอกาสไปต่อได้ แต่ถ้าเป็นแบบนี้แล้วก็คืออวสานนะครับไปต่อไม่ได้ เพราะฉะนั้นลองใช้ดูนะซีวิต45นะครับแล้วก็ที่สำคัญอย่าให้ปุ๋ยเกินขนาดนะครับไม่งั้นก็จะเป็นแบบนี้นะครับก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับผู้ที่สนใจนะครับถ้าเกิดใครชอบสาระความรู้เกี่ยวกับพืชทุเรียนอย่าลืมตามช่องของโทนี่หมวกฟางไว้ครับคิดถึงพืชทุเรียนคิดถึงทุเรียนโทนี่หมวกฟางมีคลิปใหม่ลงทุกวันครับสวัสดีครับ